You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it change. Hey, let it rain, let it rain, hey, let it rain, let it rain, hey, let it rain, let it rain, hey, let it rain, let it rain. You'll see the difference now. If you change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Won't you let it change? Hey, let it rain, let it rain, hey, let it rain, let it rain, hey, let it rain, let it rain, hey, let it rain, let it rain.
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมธวัชชัยคำผาครับ
พี่ธวัชชัยนะพี่ธวัชชัยอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้33แล้วครับ
33เนาะพี่ธวัชชัยออกรถรุ่นอะไรครับ
เป็นรีโว่ครับ
เป็นรีโวกระบะตอนเดียวพร้อม
ตู้ใส่น้ำแข็งครับ
ตู้ใส่น้ำแข็งช่วงล่างบรรทุกกี่ตันครับ
3 ตันครับ
3 ตันเนาะ เซลล์บริการเป็นไงบ้างครับ
ดีครับดีเลยครับบริการดีครับ
บริการดีเยี่ยมเนาะโอเคได้บัตรคูปองน้ำมันไปเท่าไหร่ครับ
3,000 บาทครับ
3,000 บาทนะฮะแล้วได้อะไรอีกเพิ่มเติมอีกครับพี่
เป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินแล้วก็
ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน
โหลกระทะ
เป็นล้อกระทะล้อกระทะ ที่สำคัญได้ชุดแต่ด้วย
ใช่ครับแต่แล้วก็เป็นกระโปรง ฝากระโปรง
ครับทำไมถึงมาออกรถที่นี่ครับผม
มีคนแนะนำมาครับว่าทำแบบสเปคที่เราต้องการอยากได้แบบไหนก็สามารถสั่งได้เลยครับ
ก็คือมีคนแนะนำมานะฮะแล้วก็สเปคแบบไหนก็อยากได้ตามความต้องการเนาะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ธวัชชัยมากเลยนะครับขอให้ทำมาค้าขึ้นร่ำรวยขึ้นครับสวัสดีครับ
Let it rain.